ตอนนี้นะครับขบวนรถเร็ว ที่หนึ่งเจ็ดสองนะครับต้นทาง สุไหงโกลกนะครับไปทางกรุงเทพนะครับกำลังจะลอดสะพานเกือกม้านะครับทางด้านหน้านี้นะครับ วันนี้ทำขบวนโดยฮิตาชินะครับ เสียงเงียบมากเลยนะครับเสียงเครื่องยนต์ ทำขบวนโดย Hitachi สี่ห้าศูนย์สี่ครับ ขบวนยาวเลยทีเดียวนะครับสำหรับ ขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสองนะครับผ่านไปแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ